สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 18 พฤษภาคม พศ 2556 นะคะ วันนี้มีกิจกรรมที่ถนนเด็กเดินนะคะ เป็นถนนเด็กเดินปีที่ 7 ครั้งที่ 4 ค่ะ ตอน Back to School จะมีเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับอาเซียนนะคะ ที่ให้ดูมากมายค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมอีกมากมายหลายหลากนะคะ ไปชมตามดิฉันไปชมทางนู้นเลยค่ะ
ค่ะสำหรับ
กิจกรรมแรกของโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคารนะคะ คือการปลูกผักเอามาขายค่ะ มัดละ10 บาทค่ะ ถูกมากเลย เป็นผักปลอดสารพิษค่ะ
ดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาละเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
10 บาทค่ะ เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ
ถูกจังเลย เอาสองมัดค่ะ
2 มัด
20ค่ะ เอาผักอะไรดีคะเอาถั่ว
20 ค่ะ เอาผักอะไรดีคะ
อ๋อ เอาถั่วมัดหนึ่งก็ได้
เอาถั่วไหม
เอาถั่วหรือกวางตุ้งคะ
เอาทั้งสองอันค่ะ
ค่ะ
เลย
ใส่ถุง
กินแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ผักปลอดสารพิษของเรามีฉีดยาไม่มี
ใช่ค่ะไม่ฉีดยาค่ะ
สารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธ ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อันนี้โครงการอะไรเหรอคะ
โครงการรับคืนขาอลูมิเนียมครับ เพื่อใช้ในมูลนิธิ ขาเทียมครับแห่งประเทศไทยครับ